สังคมเราได้รับข่าวสารที่กล่าวว่า ยาดมสมุนไพรอาจเป็นส่วนสำคัญของการปนเปื้อนเชื้อราทำให้คนเหล่านี้กลัวว่าจะถูกบาดเจ็บหรือเสี่ยงต่อสุขภาพจริงหรือไม่ การตรวจสอบข่าวสารนี้จะช่วยให้เราเข้าใจเหตุผลที่ทำให้คนเหล่านี้กลัวและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาดมสมุนไพรอย่างปลอดภัย ยาดมสมุนไพรปนเปื้อนเชื้อรา มีข่าวสารที่แชร์ถึงว่ายาดมสมุนไพรที่มีรากไม้หรือเปลือกไม้ในขวดอาจมีเชื้อราปนเปื้อนและหากเก็บไว้นานในที่ชื้นอาจเสี่ยงต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ กองบรรณาธิการ Sanook News ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าข่าวสารนี้มีบางส่วนจริงแต่ไม่ถึงขั้น ต้องตระหนกการติดเชื้อราที่ปอดจากการดมยาดมเกิดขึ้นได้ยากยกเว้นในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอมากเช่นผู้ป่วย เอช ไอ วี ระยะลุกลามหรือผู้ที่ได้รับยากดภูมิ การตรวจสอบเพิ่มเติม อ.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์อธิบายว่าข้อความที่แชร์กันนั้นมีมูลความจริงแต่ไม่ถึงขั้น ต้องตระหนกการติดเชื้อราที่ปอดจากการดมยาดมเกิดขึ้นได้ยาก ความเสี่ยงต่อสุขภาพ รายการรู้ทันกันได้ทางสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS ยังได้เชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจมาว่าปอดของคนเรามีกลไกป้องกันเชื้อราอยู่แล้วโดยเชื้อจำนวนน้อยมักถูกกำจัดได้แต่หากผู้ใช้มีภูมิคุ้มกันต่ำจริงๆก็อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อราในปอดได้การใช้ยาดมสมุนไพรอย่างปลอดภัย แพทย์และผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าผู้บริโภคควรเลือกยาดมัดที่มีฉลากครบถ้วนมีเลขทะเบียนอและไม่ควรใช้รวมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อทั้งยังควรเก็บไว้ในที่แห้งและปิดฝาให้แน่นหลังใช้ ข้อเท็จจริง ข่าวยาดมสมุนไพรปนเปื้อนเชื้อราดมแล้วติดเชื้อที่ปอดมีมูลบางส่วนแต่ไม่ถึงขั้นต้องตระหนกความเสี่ยงต่อการติดเชื้อราที่ปอดมีน้อยมาก ยกเว้นในผู้มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ดังนั้นข่าวนี้ไม่ถือเป็นข่าวปลอมแต่เป็นการนำข้อเท็จจริงบางส่วนมานำเสนอเกินจริงควรใช้ด้วยความระมัดระวังและเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน